สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่ในการนำเสนอแนวทางตัวเลขเพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เพจท้าวเวสสุวรรณนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 นะคะ ให้เด่น 4 นะคะ ก็จะมีตัวเลข 41 81 84 เม็ดเดียวนะคะ ให้ 14 นะคะ เลขธูปนะคะ 814 ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นของเพจไทยทิป LM นะคะ แนวทางงวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 นะคะ ก็จะมีตัวเลขมาให้ มี 5 มี 0 มี 4 มี 7 นะคะ 3 ตัวก็จะมี 547 504 507 047 2 ตัวล่างก็จะมี 50 80 แล้วก็ 10 นะคะ รอผลนะคะ ค่อยสรุปอีกครั้ง งวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 ให้ 3 มานะคะ เด่น 3 นะคะ 2 ตัวก็จะมีตัวเลข 36 นะคะ 3 ตัวก็จะมีตัวเลข 346 นะคะ วันที่ 1 ตุลาคม 65 นะคะ ต่อมาก็จะเป็นของแอดจิ้มพารวยสายด่วนรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 นะคะ ก็จะมีตัวเลขมาให้ มี 3 4 3 6 4 6 4 แล้วก็ 37 นะคะ ต้นไม้จ้า งวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 นะคะ ให้ล่างมานะคะ ก็จะมีเลข 26 27 28 36 37 38 46 47 แล้วก็ 48 นะคะ ของต้นไม้จ้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นของ หลวงพ่อชอน วัดบุญเกิดนะคะ เป็นเลขหลุดลายนะคะ งวดวันที่1ตุลาคม65นะคะ ก็จะมีตัวเลข986นะคะ ต่อไปก็จะเป็นของรัฐไทยชุดที่1นะคะงวดวันที่1ตุลาคม65นะคะก็จะมีตัวเลข23 26 28 36 38 68 3ตัวก็จะมี236 238 268แล้วก็368นะคะ ของรัฐไทยนะคะ ชุดที่1นะคะ มาดูชุดที่2นะคะของรัฐไทยชุดที่2วันที่1ตุลาคม65นะคะ ก็จะมีตัวเลข36 37 39 67 69 79 3ตัวก็จะมีเลข367 369 379แล้วก็679นะคะ ต่อไปก็จะเป็นของเฮียออสนะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่1ตุลาคม65นะคะ ให้25มานะคะ เม็ดเดียว825นะคะ ของเฮียออสนะคะ เม็ดเดียวนะคะ วันที่1ตุลาคม65นะคะ2ตัวก็จะมี92 93 96เม็ดเดียวงวดที่1ตุลาคม65 3ตัวก็จะมี372 376แล้วก็379นะคะ ของ 3D 100% นะคะ งวดวันที่1ตุลาคม65นะคะ ก็จะให้4มานะคะ4หลักร้อยนะคะ ก็จะมีตัวเลข576 157แล้วก็489นะคะ ลูกศรชี้ไปตรงเลข489นะคะ อาจจะเป็นตัวเน้นอะไรอย่างนี้นะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 65 ก็แม่น 3 ตัวนะคะ ให้ 703 มานะคะ แม่นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของเอ็มน้อยวรชัยนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 นะคะ บอกว่าตามต่อครับพี่ๆ แนวทางงวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 ให้ 841 เน้น 41 48 18 ลงไว้วันที่ 16 กันยายน 65 เวลา 2 ทุ่ม 51 รอผลถูกทำบุญตามกำลังศรัทธา วัดเต่าใหญ่ที่สุดในโลก อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะคะ เมื่องวดวันที่ 16 กันยายน 65 ก็แม่นนะคะ ให้ 57 มานะคะ ต่อมาก็จะเป็นของ @IQ Idea นะคะ Thailand งวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 นะคะ 2 ตัวก็จะมีตัวเลข 73 83 3 ตัวก็จะมีตัวเลข 573 583 973 983 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ